ขนมของคนรักสุขภาพทำง่ายๆในหม้อทอดไร้น้ำมันใช้วัตถุดิบแค่ 3-4 อย่างค่ะ เหนียวนุ่มหนึบไปลงมือทำกันเลย กล้วยหอมสุกๆ 4 ลูก นำมาบดให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วใส่ไข่ลงไป 3 ฟอง ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ผงโกโก้ลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ข้าวโอ๊ตลงไป 20 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หาอะไรมาคลุมไว้นะคะ พักแป้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ เนื้อจะได้หนึบๆนะคะ ครบเวลาแล้วก็ไปเตรียมอบกันได้เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันใบเดิมนะคะ หม้อทอดใบนี้ใช้ดีมาก ถ้วยฟอยล์ค่ะ แผ่นรองหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็เทขนมลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมเข้าหม้อทอดกันได้เลย ใช้ไฟ 160 องศาเป็นเวลา 45 นาทีค่ะ หม้อทอดแต่ละบ้านเนี่ยไฟไม่เท่ากันนะคะ เปิดดูบ่อยๆด้วยนะ หม้อทอดใบนี้ไม่ต้องเปิดดูค่ะ ด้านหน้าเป็นกระจกนิรภัยแบบนี้นะคะ สามารถมองเห็นอาหารขณะทำได้ด้วย เพื่อนๆคนไหนสนใจหม้อทอดไร้น้ำมัน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนำมาตัดนะ นำเข้าตู้เย็นนะคะ อยู่ได้หลายวันเลย ยิ่งแช่เย็นๆยิ่งอร่อยนะคะ เหนียวนุ่มหนึบไปลองทำดูนะ